คันนี้ trinx h หนึ่งพันเจ็ดร้อย Pro Carbon นะครับ เป็นจักรยานเสือภูเขา คันนี้เป็นรถของลูกค้าที่ร้านนะครับ เขาต้องการจะใส่ตะแกรง แต่ว่าเฟรมรุ่นนี้ไม่มี รูสำหรับยึดตะแกรงนะครับ เราจะมาดูกันว่า ถ้าจะใส่ตะแกรงคันนี้ trinx h หนึ่งพันเจ็ดร้อย Pro เนี่ยต้องใช้อุปกรณ์แล้วก็มีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ ตะแกรงที่ใช้ก็จะเป็น Two Bush นะครับ รุ่นโลโก้คลาสสิก อันนี้คืออะแดปเตอร์นะครับสำหรับใส่ รถที่ไม่มีรูยึดตะแกรงที่เฟรมก็ของ Two Bush เหมือนกัน เป็นรหัส เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ครับ อันนี้ออกแบบขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นตัว ยึดกับหลักอานนะครับ ใช้ cable tie รัดนะครับ ตรงนี้ หลักอานจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็รูนี้เอาไว้ร้อยน็อตเพื่อยึดกับ ขาของตะแกรงนะครับ เริ่มจากถอดล้อก่อนนะครับ แล้วก็จะได้ถอด ขายึดตีนผี ต่อไปแล้วก็จะถอดตีนผีออกนะครับ แล้วก็ถอดขายึดตีนผีตัวนี้ออกมาด้วย ต้องเอาไปส่งเข้าโรงกลึงเพื่อปาด ตรงนี้ออกให้เหลือหน้าแป้นข้างในเนี่ยฮะให้มันเรียบเพื่อจะให้ อะแดปเตอร์ยึดตะแกรงอ่ะมันเข้าไปแปะอยู่ได้ โอเค ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเอาไปลงกลึง เสร็จออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือแผ่นยึดตะแกรงนะครับของ Two Bush รหัส เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ เราจะเจาะให้รูนี้ มีขนาดให้แกน สิบสอง มิลผ่านได้ ติดตั้งขายึดตีนผีกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ติดตั้งตีนผีกลับเข้าไปนะครับ หูยึดแขนของตะแกรงนะครับที่ทำขึ้นมาใหม่ก็ใช้ cable tie ครับสามเส้น รัดเข้าไปอย่าเพิ่งดึงให้แน่นนะครับ เอาอะแดปเตอร์ มาติดกับตัวตะแกรงนะครับ ทีนี้เราจะเอาตะแกรงใส่เข้าไปกับรถนะครับ ก็ใช้แหวนบางๆลองไปตรงนี้ก่อนนะครับทั้งสองข้างเลย ใส่แกนเข้าไปแล้วก็ล็อกน็อตนะครับอย่าเพิ่งขันให้แน่น ตอนนี้เราจะใส่แขนยึดตะแกรงนะครับ ที่ตะแกรงเนี่ยจะมี รูให้ใส่ครับ ถ้ามองจากข้างหลังนี่จะเห็น แล้วก็แกนอันนี้ใส่เข้าไป ครับแล้วด้านหน้านี้ ให้มาตรงกับ ตัวยึดที่เราทำไว้ นะครับ พอเราปรับระนาบตะแกรงได้แล้วก็ล็อกทุกอย่างให้แน่นเลยครับ